มาตอบคำถามสำหรับเวฟ 110i ปี 2021 ลูก 50 มิลนะครับ ใช้น้ำมัน E20 ครับ ตัวสเปคลูกเดิมจะขนาด 47 มิลนะครับ ชักเดิมอยู่ที่ 63.1 มิล ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 109.5 ซีซีนะครับ อัตราส่วนการอัดเดิมอยู่ที่ 10 ต่อ 1 ครับ ปริมาตรฝาสูบเดิมจากการคำนวณย้อนกลับก็คือเอาตัวปริมาตรดูดตั้งครับ 109.5 หารด้วย อัตราส่วนการอัดลบ1นะครับ ก็ 10 ลบ 1 จะได้ออกมาก็คือ 12.17 ซีซีนะครับ ขนาดลูกสูบใหม่คือ 50 มิลนะครับ ตัวชักเดิมนะครับ เมื่อคำนวณปริมาตรดูดใหม่จะได้ 3.14 คูณ 50 คูณ 50 คูณ 63.1 หารด้วย 4,000 ครับ ได้ปริมาตรดูดออกมาเป็น 123.83 ซีซีนะครับ สำหรับอัตราส่วนการอัดใหม่นะครับ ก็คือ จากตัวฝาเดิมนะครับ ตัวปริมาตร ฝาสูบเดิมนะครับ จริงๆแล้วควรจะต้องวัดเอาอีกทีนะครับ ไม่ควรใช้ ตัวเลขตรงๆจากการคำนวณย้อนกลับนะครับ แต่อันนี้คือคำนวณคร่าวๆนะครับ ก็คือ 123.83 บวกด้วย 12.17 หารด้วย 12.17 นะครับ จะได้อัตราส่วนการอัดใหม่เป็น 11.18 ต่อ 1 ครับแนะนำให้ใช้เป็นน้ำมัน 95 ขึ้นไปครับ ถ้าจะใช้น้ำมัน 95 ที่อัตราส่วนการอัดอยู่ที่ 11 ต่อ 1 ควรทำ cc เบ้าฝาเป็น 12.38 cc นะครับ ถ้าเป็นน้ำมัน E20 แล้วเลือกใช้อัตราส่วนการอัดเป็น 12 ต่อ 1 ครับ ควรทำ cc เบ้าฝาเป็น 11.26 cc นะครับ ซึ่ง สามารถใช้อัตราส่วนการอัดที่สูงหรือต่ำกว่านี้ได้นะครับ ถ้าเป็น E85 เลือกใช้อัตราส่วนการอัดเป็น 13 ต่อ 1 เนี่ย ควรทำ cc เบ้าฝาเป็น 10.32 cc นะครับ